ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคาร วันที่เก้า เดือนที่เก้า ในหัวข้อเรื่อง จงดำเนินชีวิตจากภายใน และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โรมบทที่แปดข้อที่สิบสี่ เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำใคร คนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า พี่น้องคะ ในปัญญาจารย์บทที่สามข้อที่สิบเอ็ด บอกบางสิ่งที่น่าทึ่งแก่เรา กล่าวคือ พระองค์ทรงกระทำให้สรรพสิ่งงดงาม ตามวาระของมัน พระองค์ทรงบรรจุนิรันดร์กาลไว้ในจิตใจมนุษย์ด้วย ในฉบับสากล แปลได้อย่างสวยงาม กล่าวคือ พระองค์ทรงทำให้ทุกสิ่งงดงามตามเวลาของพระองค์ และทรงบรรจุนิรันดร์กาลไว้ในจิตใจของมนุษย์ ปัญญาจารย์บทที่สามข้อที่สิบเอ็ด ช่างเป็นความคิดที่ดีจริงๆ โลกอยู่ในหัวใจของคุณ นิรันดร์กาลอยู่ในหัวใจของคุณ ฉะนั้นจงดำเนินชีวิตจากภายใน สิ่งนี้น่าจะช่วยให้คุณเข้าใจพระคำของพระเยซูเจ้า ในมัทธิวบทที่สิบสองข้อที่สามสิบห้าที่ว่า คนดีก็เอาของดีออกมาจากคลังแห่งความดีในตัวของเขา ทุกสิ่งอยู่ภายในหัวใจของคุณ ลองคิดดู ไม่เพียงแต่โลก นิรันดร์กาลอยู่ในหัวใจของคุณเท่านั้น แต่พระองค์ผู้ทรงสร้างโลก และทรงบรรจุนิรันดร์กาลก็อยู่ในหัวใจของคุณด้วย หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบหกกล่าวว่า ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า พวกท่านเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่าน พระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในตัวคุณ นี่คือเหตุผลที่คริสเตียนดำเนินชีวิตจากภายในสู่ภายนอก พระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำ ชี้แนะ และสั่งพลังให้แก่คุณจากภายใน เปาโลกล่าวโดยพระวิญญาณในสองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่เจ็ดว่า แต่เรามีของล้ำค่านี้อยู่ในภาชนะดิน สองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่เจ็ด จากนั้นข้อที่สิบหกกล่าวว่า ฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่าสภาพภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่สภาพภายในนั้นก็ได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกๆวัน พี่น้องคะ พลังแห่งชีวิตอยู่ในหัวใจของคุณ อยู่ในมนุษย์ภายในของคุณ นั่นคือเหตุผลที่พระคัมภีร์กล่าวว่า จงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจ สุภาษิตบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสาม ถ้าคุณฝึกฝนหัวใจของคุณ และวิญญาณของคุณให้ฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า คุณจะรู้เสมอว่าต้องทำอะไร ไปที่ไหน และจะตอบสนองต่อปัญหา และสถานการณ์ต่างๆในชีวิตอย่างไร คุณจะดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะเสมอ จึงไม่น่าแปลกใจที่พระองค์ตรัสว่า ลูกเอ๋ย ขอใจของเจ้าให้ข้าเถิด และให้ตาของเจ้าสังเกตดูทางของข้า สุภาษิตบทที่ยี่สิบสาม ข้อที่ยี่สิบหก พี่น้องคะ การดำเนินชีวิตจากวิญญาณของคุณ ยังหมายถึงการพูดจากวิญญาณของคุณ เป่าประกาศพระคำของพระเจ้าด้วยความเชื่อ นั่นคือวิธีที่เราปกครองในชีวิต โลกอาจพึ่งพาสติปัญญา อารมณ์ หรือแรงกระตุ้น แต่คุณได้รับการนำโดยพระวิญญาณจากภายใน และได้รับการชี้นำโดยพระคำของพระองค์ ที่สถิตอยู่ในตัวคุณอย่างบริบูรณ์ พี่น้องคะ จงฝึกฝนสิ่งนี้ แม้ในวันนี้ จงอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆ จงใคร่ครวญพระคำ จงเรียนรู้ที่จะหยุดและตรวจสอบภายในก่อน ตัดสินใจ เมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณจะพบว่าความคิด คำพูด และการกระทำของคุณ สอดคล้องกับน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า สำหรับชีวิตของคุณค่ะ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ ร่วมกันนะคะ ด้วยวิญญาณของฉัน ฉันได้อบรมและครอบครองทุกสิ่ง ฉันครอบครองพระพรของอับราฮัม ชีวิตความเป็นอมตะ และความเป็นนิรันดร์อยู่ในวิญญาณของฉัน ฉันดำเนินชีวิตจากภายใน โดยได้รับการชี้นำจากพระปัญญาของพระเจ้า และได้รับการเสริมพลังเพื่อชีวิตที่ประสบความสำเร็จ และมีผลกระทบ ในขณะที่พระวิญญาณของพระเจ้า ทรงชี้นำฉันสู่ความจริงทั้งมวล และทำให้ฉันเดินในชัยชนะในวันนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า การดำเนินชีวิตจากวิญญาณของคุณนั้น หมายถึงการพูดจากวิญญาณของคุณ เป่าประกาศพระคำพระเจ้าด้วยความเชื่อ นั่นคือวิธีที่เราปกครองในชีวิตค่ะ โลกอาจพึ่งพาสติปัญญา อารมณ์ หรือแรงกระตุ้น แต่คุณได้รับการนำโดยพระวิญญาณจากภายใน และได้รับการชี้นำโดยพระคำของพระองค์ที่สถิตอยู่ในตัวคุณอย่างบริบูรณ์ แล้วคุณจะดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะทุกวันค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์